ตื่นตอนเช้าออกมาเจอแสงสว่างพบกับความผิดพลาดที่เคยสร้างตอนไม่สั่งก็คงต้องขอโทษและปรับปรุงสิ่งต่างๆจับสติไว้ให้มั่นที่พูดไปก็แค่ปากไว้ผมขออภัยไว้ณตรงนี้ต่อไปจะปรับปรุงตัวไม่มีแล้วตีรันผมขอรับรองชัวร์ขอบคุณครอบครัวพี่น้องและคนรอบๆตัวที่ยังคงให้อภัยและให้โอกาสให้ผมได้กลับตัว พวกบางช่างยุอโหสิผมให้อภัยโตมาตอบกลับจะมีแต่แรงมาและแรงไปขอบคุณทุกแรงใจและแรงจิตที่มาเป็นแรงสนับสนุนให้ผ่านไปถึงยังงงๆแต่ก็ต้องขอบคุณทุกแรงโอเครุนแรงดีขอรับทุกคำที่ด่าทุกคนที่ได้พิมพ์เข้ามาเลยครับท่าน เอฟ ซี มีอะไรจะด่าก็ด่าเข้ามาเลยนะครับคนดีผมน้อมรับคำตำหนิตัวผมมันผิดไปแล้วจริงๆครับ
I'm sorry, I'm sorry, I don't talk any. This is my side, oh my side, oh my side. What's wrong that's with me? I'm sorry ที่ตรงนี้ I just wanna let it go and now I wanna love you all.
Okay let it go มีคนบอกให้นิ่งเวลาที่เรานั้นเสียเหลี่ยมใครจะว่าอะไรก็จงเข้มแข็งเวลาที่เรานั้นเสียเปรียบเฟซเก่าจะเข้ารหัสก็ลืมจะให้ทำยังไงได้ครับเนี่ยโคตรเซ็งจัดผมแซดหนักตอนแรกก็โคตรเครียดเลยมานั่งตรึกตรองดูเลยลองเปิดบีทฟังกลางดึกแล้วก็มองดูที่แม่กูกลับมาดูดบุหรี่ก็คงจะเครียดกับเรื่องกูขอโทษที่ครับแม่อยากจะบอกว่า love you and that too ที่เคยทำอะไรให้นะผมขอโทษนะที่เคยทำตัวแย่ผมขอโทษครับและขอชี้แจงในเรื่องสลิมไอโอผมด่าเผด็จการตั้งแต่ตอนเด็กจนตอนโตละฮะไม่ต้องไปเครียดเพราะอีกนิดก็เที่ยงและเปาะแปะเปาะแปะก็คงจะช้าไปแล้วเป็นคนมุทะลุชีวิตมันเสี่ยงนะแล้วจะหาว่าไม่เตือนรุ่นต่อไปเองเลี่ยงซะ
I'm sorry, I'm sorry, I don't talk any. This is my side, oh my side, oh my side. What's wrong that's with me? I'm sorry ที่ตรงนี้ I just wanna let it go and now I wanna love you all. I'm sorry, I'm sorry, I don't talk any. This is my side, oh my side, oh my side. What's wrong that's with me? I'm sorry ที่ตรงนี้ I just wanna let it go and now I wanna love you all.